Awakening Golden Key Podcast วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาร่วมฟังโอวาทดีๆ จากครูบาอาจารย์เพื่อการตื่นรู้เจริญปัญญาทางจิตวิญญาณด้วยกันนะครับ
น้อมจิตระลึกถึง พระบารมีธรรมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธโคดม ระลึกให้ ชัดเจน เป็นประสบการณ์การสัมผัสรับรู้พุทธบารมีของเราเอง เราให้ตระหนัก ระลึกอยู่เสมอว่าการที่เราได้สัมผัส พระบารมีธรรมของพระองค์ท่าน แม้นอาจจะดูเหมือนบางที เรานึกไปเอง แต่ในความเป็นจริง ถ้าหากเราปฏิบัติ และเราทำตน อยู่บนเส้นทางของความดีได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราคิดว่าคิดไปเองนั้น ไม่ใช่ เป็นความจริง ตราบใดที่พุทธกาลนี้ยังมี อายุอยู่ ตามที่พระองค์ตรัส ตราบนั้น พระบารมีของพระองค์ท่าน ก็จะยังคงอยู่ เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ ในแบบของพระพุทธองค์ ที่เรายากที่จะเข้าใจและยังถึง การหมั่นระลึกถึงพระองค์ท่าน ถือว่าเป็นการระลึก ครบทั้ง พระรัตนตรัยทั้งสาม ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ก็ล้วนมาจากพระพุทธองค์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาพวกเรา ระลึกถึง พระบารมีธรรมของพระองค์ท่าน ตามประสบการณ์การรับรู้ของเรา เท่ากับว่าเราเข้าถึงพระรัตนตรัยในเบื้องต้น และการ ระลึกอยู่เสมอจะทำให้เรา ได้เข้าถึงสิ่งที่ พระองค์ตรัส คือปัญญาตรัสรู้ ดังนั้นในเช้านี้ เมื่อพวกเราระลึกได้เป็นอย่างดี ตามกำลังความสามารถและความคุ้นเคยของเราแล้ว เชิญทุกคน พร้อมใจกันปฏิบัติบูชา เสมือนหนึ่งว่า พระพุทธองค์อยู่ตรงหน้าเรา แล้วเรา เข้าไปนั่งใกล้ ในที่อันควรแบบที่เรานั่งอยู่ เพื่อสดับตรับฟัง พระสัทธรรม ที่เป็นธรรมชาติคือความจริง ที่อยู่คู่กับชีวิต ของพวกเรา ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าชีวิตที่จะเป็นมนุษย์แบบพวกเรา หรือชีวิต ในสรรพสัตว์อื่น ที่นอกเหนือจากเรา ที่ล้วนแล้วแต่มีจิตเข้าไปครองชีวิตนั้นๆไปในวิถีของกรรม ที่แต่ละ จิตที่ครองกาย จะเป็นผู้กระทำ และเป็นผู้เสวยผล ของกรรมนั้นด้วยตนเอง อย่างพวกเรานี้ เป็นมนุษย์ ที่เรียกว่า เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐได้ เพราะเหตุว่าเราเข้าถึง ในสิ่งที่พระองค์ปรารถนา ให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึง ในฝั่งของเหตุก็คือทางสายเอก ในฝั่งของผล ก็คือทางสายกลาง จะมีมนุษย์สักกี่คน ที่ได้โอกาส เข้าถึงทั้งเหตุและผลนี้ และเปิดโอกาสให้กับตนเอง ได้มาเดินบนเส้นทาง ที่ดีงาม ตามรอยพระพุทธองค์ หากเราย้อนกลับไป ในช่วงแรก ที่พระองค์ พา เวไนยสัตว์ กลุ่ม ที่ได้สร้างบุญสัมพันธ์กับพระองค์ ได้พบเห็น พระองค์ท่านผ่านกายมนุษย์ แล้วคนเหล่านั้น ได้สัมผัสจิตพุทธะของพระองค์ท่าน ในขณะที่ครองกายมนุษย์อยู่ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้มีบุญใหญ่ มีบุญมาก จึงได้เห็น พระพุทธเจ้าครบ ทั้ง ที่เป็นรูปธรรม และเป็นนามธรรม ย่อมเป็นเรื่องง่ายสำหรับ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ที่จะบรรลุธรรม และพวกเราจะได้ยินอยู่เสมอว่า แค่บางท่าน ฟังธรรม ในประโยคแรกยังไม่จบ ก็บรรลุธรรมแล้ว นั่นคือความพิเศษ ของผู้มีบุญสัมพันธ์ ที่อยู่ตรงนั้น และอธิษฐานจิตมาดี จึงได้รับสิ่งที่เป็นมงคลยิ่ง สมดังที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ในฉับพลันนั้นทันที และพวกเราอาจจะเคยรับรู้ว่า จิตที่ครองกายมนุษย์บางคน แม้นอยู่ตรงหน้า พระพุทธเจ้าเห็นทั้งรูปธรรม แต่ไม่เข้าถึงนามธรรม คือไม่สามารถ นำพระสัทธรรมมาหยั่งลงไว้ในตนได้ ก็ได้พบเปล่า คือไม่ได้มี โอกาสในการบรรลุธรรม ก็มีมากมาย ซ้ำร้าย คนบางกลุ่มบางพวกบางคน ก็จาบจ้วงล่วงเกิน แล้วก็ปิดโอกาส ที่พระองค์เปรียบเสมือน ชนทั้งหลายเหล่านั้น หมดสิทธิ์บรรลุธรรม เปรียบดุจดัง บัวที่อยู่ในโคลน ไม่สามารถโผล่พ้นออกมาได้ ก็ฝังตนไว้ในโคลนนั้น คืออยู่ในความมืดดำของอวิชชาตัณหาอุปทาน ต่อไป ต้องรอ พระพุทธเจ้าองค์ใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่า เขาจะได้รับโอกาสนั้น หรือไม่ไม่มีใครรู้ หรือบางทีเราจะได้ยินว่า บางคน ดูเหมือนเป็นผู้มีปัญญาทึบ คือรู้สิ่งใดช้า แต่เขาได้มีบุญได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครบทั้งสองมิติ ทั้งรูปธรรมและนามธรรม เมื่อพลังของพุทธะจากพระพุทธองค์ ได้หยั่งลงสู่จิตที่ครองกายนั้น แม้นตัวปัญญาคือตัวสมองที่เป็นของกาย อาจจะเชื่องช้า ไม่อุดมสมบูรณ์ แต่เมื่อจิตรับรู้และเชื่อฟัง เขามีความเพียร เขาเรียนรู้ไปตามคำตรัสสอน ทำไปช้าๆแต่ในที่สุด เขาก็บรรลุธรรม หากพวกเรามองเห็น ชนทั้งหลายเหล่านั้น และนำมา พิจารณามาที่ตนเอง เราไม่ได้พบ พระพุทธองค์ในความ เป็นผู้ที่ครองกายมนุษย์ แต่เรากลับพบสิ่งที่พระองค์ตรัส ก่อนที่จะปรินิพพาน ว่าพระธรรมคำสอนทั้งฝั่งของพระวินัย และพระสัทธรรมนั้น จะเป็นตัวแทนพระพุทธองค์ ตอนแรก ตอนที่เรายังไม่ได้ฝึกทางการเจริญสติ เราก็เหมือนจะมีความหวัง มีกำลังใจ ว่าเราคงได้มีโอกาสบรรลุธรรมได้ แต่เราก็ใช้เวลานาน ในการเข้าถึงความเป็นไปได้ ว่าเราจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในแบบที่พระองค์ตรัสก่อนปรินิพพานนั้นอย่างไร ตราบจนกระทั่ง เรามาเจริญสติ เราจึงรู้ว่า พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ ในคำว่าสติ เป็นเหตุ ของทั้งพระวินัย และเป็นเหตุ ของพระธรรม พอเราจับต้องตัวสติได้ ว่าอยู่กับเราเป็นพลังงานบวก สิ่งที่พระองค์ ตรัสห้าม และสิ่งที่พระองค์ ทรงชี้ให้ทำ เราก็ค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับ อย่างไม่กดข่ม พฤติกรรมที่เราเปลี่ยน เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราเข้าใจ ในเหตุ ของพระธรรมและพระวินัย อย่างค่อยเป็นค่อยไปก็จริง แต่ยั่งยืนและมั่นคง ความงดงามของพฤติกรรมเรา ก็ค่อยๆงามไปตามลำดับ ของพลังแห่งสติที่เรามี พอเราจับตัวสติได้ เหมือนเราเข้าไปสัมผัสพลังของแม่ ที่คอยดูแลเรา เหมือนแม่ที่ดูแลทารกน้อย อย่างอ่อนโยน และเมตตา เราก็จะค่อยๆเห็น ชีวิตครบทั้งสองมิติ ทั้งในฝั่งของกาย และในฝั่งของเราคือจิตผู้มาครองกาย ก็แปลว่าเราได้เห็นชีวิตครบถ้วน ในแบบที่มนุษย์ พึงจะเห็น อันเป็นความประเสริฐ ที่คู่ควรกับมนุษย์ ทุกๆชีวิต เมื่อเราเข้ามาสู่การปฏิบัติที่ต่อเนื่อง ในเบื้องต้น การปฏิบัติของเรา ก็ลุ่มๆดอนๆ ขาดขาดเกินเกิน ติดติดดับดับ ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่พอเราทำไปเรื่อยๆ เสียงของแม่คือสติ ก็เริ่มมีพลังอยู่กับเรา มาช่วยถ่วงดุลเสียงของมารคือตัณหา ที่ลวงเรา ตลอดมา พอชีวิต ที่ดำเนินบนเส้นทางของการเจริญสติ ได้มีความถี่ความบ่อย จนเป็นอาจินกรรมมากขึ้น เราก็จะเห็นตนเองมีพฤติกรรมที่เปลี่ยน และเราจะรู้เข้ามาภายในว่าเราไม่ได้มีเฉพาะพลังของแม่คือสติเท่านั้น เรายังมีกุศลธรรมอื่นๆ มาประกอบให้เราแข็งแรง และเข้มแข็ง ในการที่จะดำเนินตนบนเส้นทางที่ถูกต้องชอบธรรมไปตามลำดับ แล้วก็ดีงามขึ้นเรื่อยๆ พฤติกรรมในฝั่งที่ พระองค์ตรัสห้าม เราก็เริ่ม ผิดน้อยลง ความผิดพลาดที่รุนแรง แทบจะมองไม่เห็น ก็จะมีเพียงความผิดพลาด เล็กๆน้อยๆ ที่เราอาจจะ ยังไม่ถึงเวลา ที่จะข้ามได้ แต่เราก็ จะเห็นตนเอง มีพฤติกรรม ที่เดินตาม พระวินัยของท่าน ในสถานะที่เราเป็นไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือนักบวช เราก็จะเห็นตนเองดี ไปเนืองๆ ต่อเนื่องไป และเมื่อเราเข้ามองเข้าไปในฝั่งของพระธรรมที่พระองค์ตรัสสอนและทรงชี้ให้เราทำตาม เราก็ทำได้ง่ายขึ้น อะไรที่เราทำได้ง่าย คือความดี พอความดีเราทำได้ง่าย เราก็เสวย ผลลัพธ์ของความดีได้บ่อย ความสุขเย็นที่เกิดขึ้น ก็มาประกอบกับการดำรงชีวิตของเรา ไม่ขาด ความบริบูรณ์ในเรื่องของ ความดีและผลของความดี ก็มี อยู่อย่างเต็มเปี่ยม ไปตามอัตภาพของเรา เมื่อทั้งสองฝั่ง ฝั่งที่เป็นความชั่วที่พระองค์ห้าม เราทำน้อยลง ฝั่งของความดีคือที่พระองค์ตรัสสอนให้ทำเราทำมากขึ้น พลังชีวิต ที่เราได้มีองค์ประกอบครบ ทั้งพระธรรมและวินัยที่เป็นตัวแทนของพระองค์นั้น ก็กลายเป็นกระแสธรรมที่อยู่กับเรา กระแสจิตที่พวกเรา ได้นำเอา สิ่งที่พระองค์ตรัสสอนนั้นเป็นตัวแทนของท่าน เข้ามาซึมซาบ ไว้ในตนเองอยู่เสมอเสมอ สิ่งนี้แหละ ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเรา ให้ดำเนินไปได้สุดทางทั้งสองสาย ทั้งสายเอกและสายกลาง ย่อมสำเร็จ ทั้งในฝั่งของเหตุ และในฝั่งของผล แล้วยิ่งนานวัน เมื่อเราได้พบกันเป็นหมู่คณะมากขึ้น ตามแรงอธิษฐานที่มีมาแต่เดิม ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าเราจะพบกัน ภายใต้พุทธบารมีธรรมของพระพุทธโคดมในพุทธกาลนี้ แต่ตอนนี้เราพบแล้ว แรงพลังที่เราต่างอธิษฐานมา ก็มาปรากฏเป็นแรงอธิษฐานไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือความสำเร็จทางธรรม ซึ่งนำความสำเร็จทางโลก เราจึงให้ความสำคัญกับการเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งที่พระองค์สรรเสริญว่าหากจะบูชาพระองค์นอกเหนือจากอมิสบูชา หรือการบูชาด้วยวิธีการใด ขอให้ระลึกว่า พระองค์ทรงสรรเสริญการปฏิบัติบูชา เหล่านี้เราก็ทำอยู่ เมื่อเราทำอยู่เป็นกิจวัตร ทั้งทำพร้อมกันเรียกว่าสามัคคีกันทำ และแยกกันทำเรียกว่าปัจเจก ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้หลุดออกจากเส้นทางของการอยู่ณเบื้องหน้าพระพุทธเจ้าเลย ความสำเร็จที่พวกเราปรารถนาในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน ได้ปรากฏมาตั้งนานแล้ว ความสำเร็จแรกที่เกิดขึ้นคือการสำเร็จในฝั่งของการสร้างเหตุ ซึ่งสำคัญที่สุดของความสำเร็จทั้งปวง เพราะความสำเร็จของการสร้างเหตุย่อมมาซึ่งผล ไม่ช้าก็เร็ว แต่เราสร้างเหตุได้เร็ว ก็เป็นเครื่องหมายว่าผลก็ต้องเร็วตาม เราทำเหตุได้มีกำลัง ผลก็ต้องมีกำลัง ทำเหตุได้ใหญ่ ผลก็ต้องใหญ่ไปตามเหตุนั้น การระลึกถึง พระบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พวกเราอย่าดูเบาแค่เพียงระลึก แม้นตอนที่ระลึกเราอาจจะนึกไม่ออก แต่ขอให้พวกเรารับรู้ว่า ในยามใดที่เราได้รับประสบการณ์ตรงด้วยตนเอง ที่เราสามารถสัมผัสพุทธบารมีของพระองค์ได้ในยามนั้น เราจะเข้าใจว่า พระบารมี ที่พระองค์มี ยังคงอยู่ ประสบการณ์การรับรู้นั้นแหละ ที่จะทำให้เรา ไปยืนอยู่ เป็นหมู่แห่งสหาย ของชนชาว พุทธกาลในยามนั้นที่เขาได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทั้งรูปธรรมและนามธรรม เราก็จะเป็น ดุจเขาเหล่านั้นด้วย แต่ในแบบ ที่ถูกต้องชอบธรรม คือเข้าถึงพระพุทธเจ้าจริงๆ และหากเราสำเร็จ ซึ่งผลด้วย คือบรรลุธรรม เราจะเห็นพระพุทธเจ้า อยู่ทุกที่ทุกเวลา และไม่ใช่เป็นการเห็น แบบถือมั่นยึดติด แต่เป็นการเห็น ในขณะที่ปล่อยวาง การที่เรา ผนึกกำลังกันสร้างคุณงามความดีแล้วคอย ตักเตือนกันไม่ให้หลุด ออกจากเส้นทางนี้ ทั้งทางสายเอกและทางสายกลาง นั่นคือธรรมทานที่เราต่างมีให้กัน ในแบบที่มนุษย์ พึงกระทำ ต่อกันและกัน เช้านี้ นำสิ่งนี้มามอบเป็นบรรณาการให้กับพวกเรา เพื่อให้กำลังใจกับพวกเราว่าการบรรลุธรรมนั้น พร้อมเกิดกับเราเสมอ ขอให้มีศรัทธาต่อปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ท่าน ให้มั่นคงเท่านั้นด้วยการลงมือทำ สร้างเหตุ และผลลัพธ์ที่ดีคือบรรลุธรรม ย่อมเกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะการดำเนินตนบนเส้นทาง สายเอกคือสติปัฏฐานสี่ เจ็ดวันถึงเจ็ดปีเท่านั้น เราย่อมสำเร็จได้ ตามที่พระองค์ ตรัส ไว้ในสติปัฏฐานสูตร กันทุกถ้วนหน้า